ข่าวดีทุกคน เจ้าภาพนะครับมาจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงสามงานรวดเผย ถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายตังครับ
ต้องเน้นอุ๋งอิ๋ง
ต้องหนิงมีอุ๋งอิงกับบอสโจ
ถ้าไม่มีล่ะ
ไม่จ่าย
โอ้
อุ๋งอิงเป็นคนมีบุญคนก็จะทำบุญด้วยเยอะ
เอาสาธุสาธุหอดย่ามนั่นแหงหนังออกบานนี่โอ
ก็มีหนังอ้อกมา
ยแหง
ล่าสุดครับทุกคนคุณพ่อทั้งสามท่านนี้เลยครับเป็นเจ้าภาพเดินทางมาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพื่อที่จะมาว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงและยังเผยอีกว่าทางงานเนี้ยไม่มีบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายตังค์โดยเด็ดขาดนะครับเผยอีกนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนมีบุญใครเนี่ยก็อยากร่วมทำบุญด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจ้างไปเนี่ยแฟนๆแห่มาชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนนะครับและคุณพ่อเนี่ยก็ยังเผยอีกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกระแสแรงกระแสดีไม่มีตกนะครับหนึ่งปีกว่าๆครับน้องก็ยังกระแสแรงอย่างต่อเนื่องก็เลยตัดสินใจว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสามปีซ้อนกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังเผยอีกนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเป็นบุคคลที่โอ้โหไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนๆเนี่ยก็อยากจะทำตามครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเจ้าภาพถึงอยากได้น้องเนี่ยไปร่วมงานด้วยทุกๆงานครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปปรากฏตัวที่ไหนแฟนๆก็แห่ตามกันไปนะครับคุณพ่อยังเผยอีกนะครับบอกว่าพี่สาวตัวเองเนี่ยโอ้โหอายุเยอะแล้วแล้วก็ป่วยด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านแต่ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาแสดงในงานงานนี้นะครับพี่สาวเนี่ยจะยอมออกจากบ้านแล้วก็จะขอดูน้องก่อนตายนั่นเองคุณพ่อก็เผยแบบนี้นะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวยงจริงๆนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยในพศนี้ต้องยกให้น้องจริงๆครับกับกระแสความแรงและน้องเนี่ยก็เป็นตัวชูโรงครับทุกคนที่ใครหลายๆคนและคนทั่วประเทศเนี่ยอยากจะดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสดๆอยากจะดูน้องแบบตัวเป็นๆนะครับทุกคนเราไม่ได้เห็นปรากฏการณ์แบบว่าผู้สูงอายุเนี่ยหอบเสื่อเดินตามหมู่บ้านนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปดูหมอลำเพื่อที่จะไปจองเสื่อดูหมอลำเนี่ยยาวนานมากแล้วนะทุกคนมันเป็นยุคที่เหมือนกับย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วครับที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยถือเสื่อครับทุกคนพาลูกพาหลานไปดูหมอลำครับยุคนี้เลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเหมือนทำให้สิ่งเก่าๆเหล่านั้นครับกลับมาหมดครับทุกคนน้องก็เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทำให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยขายของดีแล้วทำให้คนสูงอายุเนี่ยกลับมาดูวัฒนธรรมของหมอลำมากยิ่งขึ้นครับเราพูดถึงน้องแล้วเราก็หัวใจพองโตนะครับและวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ทราบเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าปลื้มใจมากๆพ่อพ่อแม่แม่เขาอยู่สกลนครใช่ไหมอ่า เจ้าภาพทั้งสามท่านนี้อุ้มอิ้มเหมือนกับ ได้ฟังแต่ไม่ทราบว่าอยู่จังหวัดไหนใช่สกลไหมครับสกลนครไหมอ่ะไม่แน่ใจนะครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวอิมจะปักหมุดให้เนาะจะได้รู้ว่าจังหวัดไหนที่ว่าจ้างน้องสามงานติดนะครับแล้วก็มีเรื่องราวมหัศจรรย์หลายเรื่องมากๆอย่าง คุณคุณพี่รำไพเนาะเป็นแม่ฮักของน้องอยู่ต่างประเทศครับยังเผยอ่ะทุกคนว่าเนี่ยอยากดูอุ๋งอิ๋งมากมามาไทยเนี่ยสองปีไม่เคยได้เจออุ๋งอิ๋งเลยนะครับไม่เคยเจอเลยแบบไม่มีจังหวะแล้วก็เวลาที่ได้เจอเลยก็เลยว่าจ้างสองปีซ้อนครับทุกคนเนี่ยคือคือคนที่เขารักเขาชื่นชอบอุ๋งอิ๋งจริงๆและเจ้าภาพที่จ้างไปครับทุกคนเขาก็อยากจะดูอุ๋งอิ๋งกันทั้งนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอย่าง วันที่เนี่ยยังมีคนสงสัยนะอย่างบางทีที่วันที่น้องเนี่ยเจ็บท้อง ร้องไห้ขึ้นไปบนเวทีแล้วเจอดราม่าเพราะอะไรครับเพราะนี่แหละเพราะเจ้าภาพเนี่ยอยากดูและคนทั้งที่มาดูทั้งงานเนี่ยก็อยากจะดูอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนและวันนั้นเนี่ยโอ้โหก็ถือว่ากลายเป็นดราม่ากันไปแต่ว่าอุ๋งอิ๋งก็ทำหน้าที่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในดราม่าช่วงนั้นและน้องก็ใส่เต็มทุกๆงานจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับสังกะสีเนี่ยโอ้โหแตกทุกงานนะครับนี่แหละคือความไว้ใจของเจ้าภาพด้วยกระแสความแรงของอุ๋งอิ๋งนะครับด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะครับเจ้าภาพก็เลยไว้ใจนะครับทุกคนและเชื่อว่าคนเนี่ยไปเรือนหมื่นแน่นอนนะกว่าจะถึงวันนะทุกคนวิมเชื่อว่าแบบนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโอ้โหยูทูบเบอร์เนี่ยช่วยกันโปรโมทสุดฤทธิ์ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งไปงานนั้นงานนี้นะครับคนเนี่ยก็แห่ตามไปเพื่อที่จะอยากไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองและฤดูกาลนี้ยิ่งบอกว่าโอ้โหผลงานน้องคืออัดแน่นมากๆบอสโจคืออัดจัดเต็มมากๆครับคุณพ่อก็ยังเผยอีกนะครับว่าอุ๋งอิงเนี่ยไปซ้อมรำกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับก็คือเป็น เอฟ ซี ตัวจริงน้องเราทราบเลยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยโอ้โหเล่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับน้องนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับเนาะวันนี้อุ้มอิมก็เลยเอาแบบว่านะครับบรรยากาศที่คุณพ่อทั้งสามท่านเนี่ยมาเซ็นสัญญาเนาะให้ทุกคนได้ทราบกันแต่อุ้มอิมไม่ทราบว่าคุณพ่ออยู่จังหวัดไหนอ่ะเราไปฟังคลิปอ่ะเราเราพยายามฟังแล้วนะ สกลหรือเปล่าทุกคนนะครับก็คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวอิมจะปักหมุดไว้ให้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวอิมจะโปรโมทช่วยเรื่อยๆแหละถ้างานคุณพ่อใกล้ถึงนะครับอุ้มอิมก็จะช่วยโปรโมทให้เต็มที่ให้สุดๆไปเลยเนาะคนเนี่ยจะได้แห่ไปเยอะๆนะอย่างงานอุ้มอิมข่าวอย่างงานที่บ้านอุ้มอิมข่าวกระแสเนาะโอ้โห อ่า วันที่โปรโมทก็คือคนแบบโอ้ไปแน่นกันมากเลยนะครับทุกคนเนาะนี่แหละคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมียูทูบเบอร์ที่ช่วยโปรโมทงานของน้องต่างๆนะครับทุกคนคนก็จะได้แบบว่ารู้คิวงานอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะช่วยแห่กันไปนี่คือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหอย่างที่ครูสลาคุณวุฒิบอกเลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิงนะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับและวันนี้นะครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อด้วยที่ได้คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะครับอ่าเดี๋ยววันเห็นบอกว่าช่วงเมษายนเนาะช่วงสงกรานต์โอ้โหคนแน่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงสงกรานต์เนี่ยทุกคนต้องบอกว่าคนเนี่ยกลับบ้านอยู่แล้วคนเนี่ยเข้าไปแบบ ไม่ต้องห่วงเลยคนเนี่ยหลายหมื่นแน่นอนครับนะคุณพ่อแบบบอกว่าโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยคนที่บ้านเนี่ยอยากดูอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วใช่ไหมครับทุกคนนะสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ปังมากครับทุกคนไม่มีอุ๋งอิ๋งไม่จ่ายตังค์ไม่มีพ่อโจไม่จ่ายตังค์นะครับอย่างที่บอกว่าพ่อลูกคู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยน่ารักกระแสดีกระแสแรงนะครับทุกคนแล้วก็ยิ่งพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยากมีคู่พ่อลูกเนาะฤดูกาลหน้าขอคู่พ่อลูกหน่อยใช่ไหมทุกคนเหมือนนึ่งข้าวให้พ่อแหน่นะเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะครับทุกคนนะเหมือนกับปีที่แล้วเหมือนตัดสคริปต์นี้ออกไปเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อทั้งสามท่านด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้น่ารักมากๆเลย เอฟ ซี ก็ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกท่านเลยที่อยู่เป็นกำลังใจอุ้มอิ่มข่าวกระแสแบบนี้เนาะเราอยู่กันมาหนึ่งปีกว่าๆแล้วทุกคนก็ยังมา support นะครับทุกคนก็ยังมาดูข่าวอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ตลอดนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนจริงๆที่อยู่กันอย่างเหนียวแน่นแบบนี้ตลอดไปนะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสเองนะครับก็ชีวิตดีขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋งพ่อโจนั่นแหละครับนะเราก็ไม่เคยลืมตรงนี้นะครับทุกคนน้องเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์บนโลกนี้จริงๆแล้วก็อย่างที่คุณพ่อทั้งสามท่านบอกอุ๋งอิ๋งเนี่ยชอบทำบุญนะครับคนก็เลยอยากจะไปทำบุญกับน้องด้วยนั่นเองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนนะครับ